สวัสดีครับทุกท่านนะครับ มาพบกันนะครับ ช่องนี้เป็นช่องหนุ่มโคราชทอล์กนะครับ วันนี้มีประเด็นนะจริง ๆ มันก็มีประเด็นหลายประเด็นนะครับ ซึ่งทั้งเรื่องม็อบเรื่องอะไรต่างๆนานาแต่วันนี้เนี่ยนะครับจะมาคุยประเด็นเรื่องของ พลเอกรังสี นะครับพลเอกรังสีเนี่ยนะครับออกมาพูดจาออกมาชี้ชวนชักชวนและกล่าวหารัฐบาลเนี่ย เป็นรัฐบาลไส้ศึกกัมพูชาว่าอย่างนั้นเลย นะครับเนื้อความเนี่ยนะครับที่มีการเอามาลงใน Facebook นะครับของ เอ่อพลเอกพลังศรีอ่ารังสีเนี่ยนะครับแกแนะนำอย่างนี้นะครับว่าแนะนำแก้เกมกัมพูชายุครัฐบาลไส้ศึกกองทัพ ต้องประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศยึดอำนาจบริหารจากรัฐบาลตามด้วยปฏิบัติการโจมตีคาสิโนทำลายถุงเงินของฮุนเซนจนกว่าเขมรจะขอหย่าศึกและเปิดการเจรจา ขณะเดียวกันต้องเจรจากับจีนเพื่อคานอำนาจสหรัฐที่ตอนนี้จับมือกับกัมพูชาหวังยึดพลังงานรอบเกาะกูด อีกทั้งภาคประชาชนต้องร่วมพลังขับไล่รัฐบาลก่อนที่จะไปกลายก่อนที่จะกลายเป็นที่ตั้งฐานทัพสหรัฐอเมริกาชักนำประเทศเข้าสู่สมรภูมิระหว่างจีนอเมริกาทำชาติล่มสลายและตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันกับยูเครนนะครับ คือ คือพลเอก รังสี ผมบอกคุณนะ คือประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยยึดอำนาจมาแล้วเห็นไหมสองครั้งก็กระมุกเดียวกันสไตล์เดียวกันนะครับเก่งเหลือเกินกลางเหลือเกิน มันไม่ได้หมายความว่าทหารจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะหน้าที่ของคุณคืออะไร หน้าที่ของคุณคือรบปกป้องประเทศชาติ เรื่องของรัฐบาลเป็นเรื่องการสร้างผลประโยชน์ให้กับประชาชนสร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ตัวอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาชัดเจน เป็นยังไงอะเกิดการโกงกินกันอย่างมหาศาลแดกกันอย่างมหาศาลคุณก็อยู่ร่วมในนั้นด้วยไม่ใช่เหรอ พลเอกรังสี คืออย่ามาทำเป็นปากดีอย่ามาดัดจริตเลยวะรังสี บอกตรงๆไอ้ความคิดโง่ๆไอ้ความคิดระยำระยำของคุณแม่งก็คิดได้แค่นี้แหละไหนคุณจะเอาเจรจาคุณจะเอาปัญญาไหนไปเจรจาคุณรู้เรื่องการค้าคุณเรื่องรู้เรื่องการเจรจาเหรอวะ อย่ามาดัดจริตอย่ามาทำเป็นเหมือนแหมตัวเองนี่เก่งเป็นทหารจะต้องปกป้องประเทศชาติอย่างงู้นอย่างนี้เหตุมันเกิดจากอะไรรังสี เหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากการเสียผลประโยชน์ใช่ไหม เกิดจากฝั่งนั้นไม่พอใจเรื่องคาสิโนที่เราทำเราจะมี Entertainment Complex ชัดเจน ผู้นำฝ่ายนั้นไม่พอใจ เมื่อไม่พอใจก็ฟาดงวงฟาดงายื่นข้อเสนอมา โอเครู้จักมักคุ้นกันแน่นอนครับแต่เขาไม่ยอมไง ถ้าเขาคิดอยากจะขายชาติเขาคิดอยากจะแบบคุณนะ ไอ้พวกดัดจริตตอแหลทั้งหลายทำมาเป็นรักชาติเหลือเกินทำมาเป็นห่วงชาติเหลือเกินแต่ปัญญาแม่งไม่มีไง น้ำหน้าอย่างคุณปัญญาอย่างคุณเหรอ มึงจะมาแก้ไขปัญหาอะไรประเทศชาติได้เห่าอย่างเดียวนำเสนอมาแต่ละอย่างเนี่ยอะยึดอำนาจจะยึดอำนาจทำไมจะประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศเพื่ออะไร เพื่อยึดอำนาจ แล้วไปจัดการเอง แล้วมึงเคยคิดถึงเศรษฐกิจของประเทศชาติไหมว่าเป็นยังไง ความปัญญาอ่อนไงก็มึงคิดแบบปัญญาอ่อนแบบนี้ไง ก็เพราะมันมีนายพลปัญญาอ่อนแบบมึงนี่แหละประเทศมันถึงไม่ไปไหนไอ้รังสี อย่ามาทำเป็นดัดจริตอย่ามาทำเป็นปัญญาอ่อนเลย ถามว่ายึดอำนาจแล้วมันมีอะไรดีขึ้นแล้วคุณมีความรู้ความสามารถทางด้านบริหารประเทศเหรอ เห่าอย่างเดียวพูดอย่างเดียวแหมตัวเองนี่เก่งเหลือเกินมีความชาญฉลาดเหลือเกินมึงแก้ปัญหาภาษีได้ไหม มีปัญญาไหมมีปัญญาหาเงินเข้าประเทศมีปัญญาทำนุบำรุงประเทศชาติไหมไม่มีกูจะรัฐประหารอย่างเดียวกูจะยึดอำนาจอย่างเดียวกูจะเอาใจกูอย่างเดียวยึดอำนาจเพื่ออะไรเพื่อแดกไง เพื่อหาแดกกันไง ยุคไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาทำไมมึงไม่ออกมาเห่าวะพลังสีเออรังสีทำไมไม่ออกมาเห่าทำไมไม่ออกมาหอนที่มันแดกกันเนี่ยไอ้ประวิตรวงษ์สุวรรณเอ้ยไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาเอ้ยเนี่ย ไอ้ที่เสียดินแดนไปแล้วเนี่ยช่องสายตะกูเนี่ยตอนนั้นมึงก็เป็นผู้บัญชาการอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมไม่ออกมาคัดค้านไม่ทำไมไม่ด่าว่าตรงนั้นตอนนั้นมันเป็นเรื่องของอะไรเป็นเรื่องของผลประโยชน์ถูกไหมเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่ประยุทธ์จันทร์โอชา ร่วมกับเนวินนะครับเปิดบ่อนสายตะกูขึ้นมาเปิดคาสิโนสายตะกูขึ้นมาจากใครล่ะ แล้วใครเป็นคนขอประวิตรวงษ์สุวรรณก็มีพวกมึงทั้งนั้นไม่ใช่เหรอพวกทหารทั้งนั้นไม่ใช่เหรอที่แม่งหาแดกกันอยู่เนี่ย ไอเรือเหาะนี่ของใคร เรือเหาะของอนุพงศ์สร้างมาแม่งบินไม่ได้เอาผิดกับมันได้ไหมไม่ได้ไง ประยุทธ์จันทร์โอชา ยกที่ดินนะครับฝั่งของไทยให้กัมพูชาสร้างคาสิโน เรียบร้อยครับกัมพูชาเป็นของกัมพูชาเรียบร้อยเลยเป็นของเอาออกยาลืมเฮง ทั้งทั้งที่อยู่ในฝั่งไทยทำไมมึงไม่เห่าบ้างล่ะ ฮะ ทำไมรังสีมึงไม่เห่าบ้างเรื่องเนี้ยเห่าสิแน่จริงเห่าสิครับ ช่องสายตะกูเป็นของใคร ช่องสายตะกูอยู่ในดินแดนไทย แล้วเสียได้ยังไงในยุคของประยุทธ์จันทร์โอชาประวิตรวงษ์สุวรรณได้สวยใช่ไหม ที่มึงอยากจะรัฐประหารมึงอยากจะประกาศกฎอัยการศึกและทำการรัฐประหารยึดอำนาจนี่มึงจะหาแดกกันอีกใช่ไหม วันนี้ประเทศย่ำแย่ยังไม่พอเหรอ ประเทศมันหนักขนาดนี้ไม่พอเหรอ วันนี้หาเงินก็แทบลากเลือดแล้วทำมาเป็นดัดจริตทำมาเป็นแนะนำความรู้มึงแค่ไหนเชื่อว่าไอ้ไอ้ ไอ้พลเอกรังสีความรู้มึงแค่ไหนมึงก็แค่เป็นทหาร มึงฝึกการรบมึงฝึกเรื่องนั้นมามึงก็ทำหน้าที่ของมึงแต่มึงอย่าดัดจริตอย่ามายึดอำนาจของประเทศนี้ อย่ามาทำเป็นเหมือนกับโอ้โหกูนี่เก่งเหลือเกินสุดท้ายแม่งเป็นยังไงล่ะรัฐประหารสองครั้งอ่ะประเทศดีขึ้นไหมอ่ะ คนไม่มีใครรักชาติโอ้โหพวกมึงรักชาติตายห่าแหละถ้ามึงรักชาติมึงจะยกที่ดินตรงสายตะกูเนี่ยให้กับกัมพูชาเหรอ จะยกให้เขาฟรีๆเหรอถ้ามึงรักชาติจริงอ่ะทำไมมึงไม่ออกมามึงอย่ามาเห่า ถ้าคนมันรักชาติจริงป่านนี้มันออกมาแล้วเรื่องช่องสายตะกูเนี่ย ป่านนี้ยุคประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมันได้ดินแดนไปมากกว่านี้แต่ทำไมยุคประยุทธ์จันทร์โอชาแม่งเสียดินแดนน่ะ เสียดินแดนจากใคร กว่าจะได้ภูมะเขือมา กว่าจะได้พื้นที่สิบเอ็ดพื้นที่มาขนาดไหนอ่ะ กว่าจะได้กลับมาเนี่ยเสียไปในยุคไหนอ่ะอภิสิทธิ์ไงยุคของพวกมึงไงที่มึงสนับสนุนไงไอ้ควาย มึงยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอีกเหรอว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรประเทศแม่งย่ำแย่ขนาดนี้มึงยังไม่สำนึกเหรอเสลอเสือเสือกออกมาแหมกูนี่เก่งเหลือเกินทำเป็นเสนอความคิดโง่ๆควายๆของมึงออกมา มึงจะไปบอมคาสิโนเขามึงมีข้ออ้างไหน กูถามหน่อย มึงจะใช้เครื่องบินไปเหรอ มึงจะยิงจรวดเข้าไปเหรอครับถ้าตรงนั้นเขาเอาพลเรือนไปไว้อะแล้วเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ของพลเรือนมึงจะทำยังไงมึงตอบมาสิ วันนี้มันทำอย่างนั้นไม่ได้ไง เพราะมันไม่ใช่พื้นที่ทหารมึงเป็นทหารมึงไม่รู้เหรอมึงไม่มีปัญญาเหรอเหมือนเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทโอ้โหแหมพูดปลุกระดมป่านนี้ผมยึดถึง ใจกลางแล้ว ยึดถึงใจกลางประเทศเขมรแล้วไปถึงพนมเปญเรียบร้อยแล้วลุกไปถึงนั้นอ่ะมึงเอาปัญญาไหนมาลุก ส่วนที่สัญญาระหว่างประเทศก็มีตรงนั้นมีแต่พลเรือนมึงจะทำยังไง ปากแม่งพูดดีปากดีมึงลองพูดเหตุผลทางกฎหมายสิ เอาเหตุผลทางกฎหมายมาสิว่าเราจะเป็นยังไงวันนี้เราเสียรู้ใคร เราไม่ได้เสียรู้เลยเราได้ดินแดนกลับมาเราปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ปราบปรามยาเสพติดได้ไอ้ยุคพวกมึงเนี่ยตอนที่มึงอยู่ด้วยไอ้พลเอกพลเอกรังสีตอนที่พวกมึงอยู่ด้วย แม่งยาเสพติดเกินบ้านเกินเมือง คอลเซ็นเตอร์เกินบ้านเกินเมืองคนขนเงินออกไปนอกประเทศอ่ะพวกมึงมีปัญญาสกัดกั้นไหม มึงอย่ามาปัญญาอ่อน ทำมาเป็นดัดจริตแหมเสนออย่างนู้นอย่างนี้ทำเป็นตัวเองฉลาดชิบหาย ก็พวกมึงไม่ใช่เหรอที่ทำให้ประเทศเป็นหนี้สิบล้านล้านเนี่ย มึงยังไม่สำนึกยังไม่สำเนียกอีกเหรอ น้ำหน้าอย่างพวกมึงเนี่ยที่เสนอความโง่เขลาเบาปัญญาออกมาแหมคิดว่าตัวเองเก่งกูเป็นทหารกูจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วมันเกิดความเสียหายแม่งหมาตัวไหนมารับผิดชอบไหมกับประเทศเนี่ย รัฐบาลใหม่รัฐบาลพลเรือนก็ต้องมารับผิดชอบ หาเงินมาซื้ออาวุธหาเงินมาบำรุงบำเรอ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่งกอบโกยผลประโยชน์ไปในช่วงยุคประยุทธ์จันทร์โอชาขนาดไหนอะมึงเคยสำนึกกันไหม นี่ไงมันจะต้องมาด่าแบบนี้ไงเพราะไอ้พวกมึงอะไม่เคยสำนึกอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยไง แม่งเอาอย่างเดียวคือกูจะคิดในกรอบของกูอย่างเดียวกูจะดูแลคนอื่นไม่ดีกูดีอยู่คนเดียวเหรอถ้ามึงดีมึงไม่ปล่อยให้ประเทศไทยเสียดินแดนไปหรอก ตรงช่องสายตะกูถ้ามึงรักชาติแบบนั้นนะไอ้พลังสีไอ้รังสี เอามึงตอบมาหน่อยแล้วตอนนั้นมึงไปมุดหัวอยู่ที่ไหน ทำมาเป็นดัดจริตทำมาเป็นบอกว่าโอ้โหตัวกูนี่เก่งเหลือเกินตอนนั้นน่ะมึงขี้ขลาดตาขาวใช่ไหมมึงกลัวประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไหม มึงเห็นผลประโยชน์ชัดเจนมึงเคยรักประเทศชาติไหมปากแม่งบอกว่ารักชาติรักชาติโอ้โหทำเพื่อชาติแต่เสียช่องสายตะกูไปให้เขาเรียบร้อยแล้วแม่งไม่มีหมาตัวไหนออกมาเห่าแม้แต่คนเดียว ถูกไหมรังสี อาที่พูดมาเนี่ยตอบมาสิ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามึงจะตอบยังไงกูก็อยากจะรู้เหลือเกินครับแหมทำมาเป็นกลางทำมาเป็นแนะนำเรื่องกรณีที่เขาเหยียบตีนกันเหมือนไอ้จตุพรพรหมพันธ์พูดมึงก็เอาจากปากไอ้จตุพรพรหมพันธ์มาพูดนั่นแหละ ถามว่าวันนี้เนี่ย อเมริกาเอาไปสิอเมริกาจะมีความชอบธรรมตรงไหน อเมริกาเป็นคนบอกว่าใครกัมพูชาคือแหล่งผลิตอาชญากรรมทางไซเบอร์ แหล่งหลอกลวงแหล่งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงคนทั้งโลกถูกไหมใครเป็นคนพูดอเมริกาเป็นคนพูดถูกไหม อเมริกาเป็นคนพูดและอเมริกาจะไปจับมือกับกัมพูชาเนี่ยคุณลองคิดดูคิดให้ดีๆสิทางนะถ้าคุณเป็นนักยุทธวิธีนะ เป็นระดับเสนาธิการคุณลองมองออกสิว่าตอนนี้อเมริกาต้องการทำอะไรอเมริกาแค่ฉวยโอกาสในกรณีที่ประเทศกัมพูชาเพียงพล้ำฮุนเซนเพียงพล้ำก็เลยฉวยโอกาสเรื่องนี้ขอตั้งฐานทัพเพราะเราไม่ให้ตั้งไง ก็เราไม่ให้ตั้งไงแล้วเราเสียหรือยัง เรายกให้กัมพูชาไอเรายกให้อเมริกาหรือยังให้อเมริกามาตั้งฐานทัพหรือยังก็ยังถูกไหม แล้วมึงมโนไปเนี่ยมึงจะรับผิดชอบคำพูดมึงยังไงมาปั่นป่วนทำให้เกิดความวุ่นวายเนี่ย การยึดอำนาจการประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศ เสียสูญเสียรายได้เท่าไหร่มึงรู้ไหม รังสีพลเอกรังสีมึงรู้ไหมว่าเสียรายได้ไปเท่าไหร่ ปีหนึ่งปีหนึ่งเท่าไหร่เป็นแสนล้านเนี่ย กี่แสนล้านอะไรที่ต้องเสียไปเนี่ยหนี้ที่ยังต้องใช้อยู่เนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย สิบล้านล้านเนี่ยพวกมึงมีปัญญาไหมล่ะมีแต่ปัญญาเห่าไงมีแต่ปัญญาอวดเก่งอวดดีแหมฉลาดอย่างงู้นอย่างนี้ ลองไต่ตรองสิลองใช้สมองตัวเองไต่ตรองสิ ลองคิดให้รอบคอบสิว่าวันนี้รัฐบาลได้อะไรหนึ่งได้พื้นที่มาเพิ่ม เปรียบเทียบกับยุคประยุทธ์จันทร์โอชาได้ไหมมีแต่ยอมเขาทุกอย่างมีแต่ยอมกัมพูชาทุกอย่างเพื่อแลกผลประโยชน์เอาเข้ากระเป๋าพรรคพวกตัวเองถูกไหมโดยเฉพาะทหาร เอานี่พูดกันตรงไปตรงมาจะพูดจะให้พูดไหม ไอ้ที่ยาเสพติดเข้ามาอะไรเข้ามาต่างๆในประเทศทั้งของเถื่อนทั้งรถเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มีการค้าขายตามชายแดนเนี่ยถามว่าใครดูแลกองทัพกองทัพเป็นคนดูแล แล้วทำไมอ่ะของเถื่อนแม่งหลุดออกไปได้อ่ะถามหน่อย ตอบหน่อยได้ไหม ก็กองทัพไม่ใช่เหรอครับ ที่กอบโกยผลประโยชน์กันในช่วงของยุคประยุทธ์จันทร์โอชาจนเปรมปรีกันเนี่ยทั้งหลายเนี่ย แม่งทั้งนั้นแหละปล่อยคนออกไปแม่งไปตอนเที่ยงคืนไปได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าจะไปเล่นบอล ถ้ามีเงินจ่ายปุ๊บอ่ะปล่อยได้สบายๆเดินออกเข้าไปได้สบายๆถูกไหม เขาก็ออกมาพูดกันแล้วไง ค่าสวยเท่าไหร่ค่าเดินเข้าเดินออกเท่าไหร่และนี่ขนาดนะนี่ขนาดแค่คนไปเล่นนะและไอ้รถเถื่อนทั้งหลายที่มันปล่อยออกไปอ่ะที่ปล่อยกันออกไปอีกเท่าไหร่ในยุคประยุทธ์จันทร์โอชามึงกล้าพูดไหมล่ะ รังสีกล้าพูดไหมล่ะ อย่ามากระจอกอย่าทำมาเป็นดัดจริตโอ้โหกูนี่ฉลาดเหลือเกินอย่างงู้นอย่างนี้ อ่ะมาเรื่องนี้อีก การเจรจาเนี่ยนะครับ ถามว่าคุณจะเอาปัญญาไหน คุณจะเอาปัญญาไหนไปบอม กัมพูชาอ่ะผมถามหน่อย ละเมิดสนธิสัญญาไหมละเมิดนะ นั่นเป็นที่ของพลเรือนนะ เราไม่รู้หรอกเพราะเรายังไม่ได้สิทธิ์ตรงนั้นและเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นใครสูญเสีย กัมพูชาสูญเสียมากกว่าไทยแน่นอนและเราได้พื้นที่กลับคืนมา เมื่อเราได้พื้นที่กลับคืนมาเราตึงตรงนั้นน่ะกำลังพลเราก็มีเราก็สามารถมีชัยภูมิที่เหนือกว่าฝั่งนั้นอยู่แล้วถูกไหมและพื้นที่ที่เราเคยสูญเสียไปกลับคืนมาและมันสูญเสียไปในช่วงของยุคประยุทธ์จันทร์โอชาที่ไม่ทำการประท้วงใดๆทั้งสิ้นถูกไหม แม้กระทั่งเรื่องที่ตั้งของบ่อนสายตะกูเนี่ย ก็ไม่มีการประท้วงใดๆทั้งสิ้นยกประโยชน์ให้กับประเทศกัมพูชาไปเรียบร้อยยกแผ่นดินให้เข้าไปเรียบร้อยใครขายชาติขายแผ่นดินคุณสมควรที่จะด่าประยุทธ์จันทร์โอชานะอย่ามาดัดจริตอย่ามาทำเป็นเหมือนกับว่าโอ้ยกูนี่เก่งมากกูนี่รักชาติเหลือเกินมึงเหรอรักชาติอะถ้ามึงรักชาติมึงออกมาตั้งแต่ยุคประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วมึงอย่ามากระจอก อ่ะ บอกว่าขณะเดียวกันต้องเจรจากับจีนเพื่อคานอำนาจสหรัฐที่ จับมือกับกัมพูชาหวังยึดพลังงานเกาะกูดเนี่ย พยายามที่จะไปใส่ร้ายป้ายสีพูดง่ายๆว่าไปใส่ร้ายป้ายสีว่าเอ้ยทักษิณมึงจะร่วมมือกับฮุนเซนเพื่อที่จะจัดการเรื่องพลังงานที่เกาะกูดใช่ไหม คือมุกแบบข้อมูลควายควายอ่ะข้อมูลควายมากข้อมูลของมึงอ่ะข้อมูลแม่งข้อมูลสลิ่มอ่ะ คิดดูนะ ถ้าไปตั้งฐานทัพตรงนั้นเนี่ยอยู่ในเขตไหน อยู่ในน้ำน้ำใคร ฮะ รังสีมึงไม่รู้เรื่องรู้ราวมึงเป็นทหารมาได้ไงมึงเป็นนายพลมาได้ไงว่าเกาะกูดเป็นพื้นที่อาณาเขตของประเทศไทยโดยรอบเกาะสองร้อยไมล์ทะเลเป็นสิทธิของประเทศไทยถูกไหม เขาจะเอาเรือมาลอยลำได้ยังไงอะ เอาถามหน่อยกองทัพเรือจะปล่อยเฉยๆอย่างนั้นเหรอครับมึงบ้าหรือเปล่า ไปดูข้อมูลไปดูอะไรให้รอบคอบก่อนก่อนจะพูดก่อนจะโชว์โง่ออกมานะรังสีพลเอกรังสีช่วยช่วยอย่าช่วยไปพิจารณาดูก่อนว่าอะไรไม่ใช่ว่าประชาชนไม่รู้ กองทัพเขาก็ประกาศชัดเจนสองร้อยไมล์ทะเลใครจะมาลุกล้ำได้อะถ้าเราไม่อนุญาตให้ผ่านน่านน้ำเข้ามาได้ไหมล่ะ ที่กัมพูชาพยายามจะมาเจรจาเพราะอะไรเพราะเพราะต้องผ่านน่านน้ำประเทศไทยไงมันเข้าไปในจุดตรงนั้นไม่ได้เพราะมันเป็นพื้นที่ของประเทศไทยและเราไม่ยอมรับกระจบ ถ้าเราไม่ทำกระจบอเมริกาจะใช้อำนาจไหนมา ถ้าจีนมาเป็นแบ็คถามว่าจีนมาเป็นแบ็คเราได้ไหมจีนมาเป็นแบ็คอยู่แล้ว แล้วถามว่าจีนมาเป็นแบ็คดีไหมดีเพราะอะไร เพราะอะไรรังสีตอบมาหน่อยจีนมาเป็นแบ็คเราได้ประโยชน์ไหมเราได้ประโยชน์เราโคตรได้ประโยชน์เพราะเราส่งสินค้าทางการเกษตรไปขายที่จีนโดยเฉพาะผลไม้ถูกไหม มูลค่าเป็นแสนล้านต่อปี ตรงนั้นก็ช่วยเกษตรกรทั้งข้าวทั้งอะไรต่างๆที่เราส่งไปขายที่จีนเยอะแยะมากมายไปหมดเราได้เปรียบไหมครับจีนมีประชากรเท่าไหร่มีประชากรเป็นพันล้านคนพันสี่ร้อยล้านกว่าคน ถ้าของคนไทยเนี่ยนะครับส่งเข้าไปเนี่ยเอาแค่ผลผักผลไม้ของไทยที่มีอยู่เนี่ยส่งไปก็สบายแล้วถูกไหม เปรียบเทียบกันเราส่งอเมริกา เราได้ดุลการค้ากับอเมริกาเท่าไหร่แค่หลักหมื่นล้านนะ แค่สี่หมื่นห้าหมื่นล้านนะแต่เราได้ดุลการค้ารวมเฉลี่ยกับประเทศจีนเนี่ยเราได้มานะครับหลายแสนล้านนะเปรียบเทียบปริมาณมันก็เห็นอยู่แล้วว่าใครได้เปรียบใครเสียเปรียบ เพราะฉะนั้นจีนจากอเมริกาก็จะทะเลาะกันก็ทะเลาะไปครับเราไม่เป็นแบบยูเครนอยู่แล้วเพราะอะไรครับเพราะเรื่องอะไรกูจะไปอ่ะกูไม่ใช่ยูเครนอ่ะแล้วใครจะมาลุกรานประเทศไทยหรือว่าแบบรัสเซียกับยูเครนยูเครนเป็นยังไงประเทศเล็กรัสเซียเป็นประเทศใหญ่ถูกไหมครับถามว่าประเทศไทยเป็นประเทศใหญ่กัมพูชาเป็นประเทศเล็กใช่ไหม แต่จริงๆไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นครับแค่เจรจาคุยกันให้มันจบยิ่งคุยจบเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเศรษฐกิจมันจะได้เดิน คุณเคยคิดไหมใช้สมองเป็นไหมรังสีใช้สมองโง่ๆของคุณเป็นไหม วันนี้ ยิ่งเราจบสงครามได้เร็วที่สุดเราสามารถเดินเศรษฐกิจได้ เพราะคนจะมาลงทุนคนจะมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยนะครับอีกไม่กี่เดือนเนี่ยก็เข้า สู่ช่วงไฮซีซั่นละ เข้าสู่ช่วงของฤดูการท่องเที่ยวแล้ววันนี้เราจึงต้องรีบ จบศึกให้เร็วที่สุดเพื่ออะไร เพื่อเราจะได้มีรายได้จากการท่องเที่ยวไงถ้ายังเกิดศึกถ้ายังรบกันอยู่โง่ๆคิดควายๆแบบคุณเนี่ย แม่งชาติไหนเศรษฐกิจจะฟื้น เอาถามหน่อย ไอ้ที่ที่ทะเลาะกับกัมพูชาอยู่ขณะนี้มันก็ทะเลาะกันเป็นอย่างเงี้ยมาตลอดอยู่แล้วถึงจะเกิดศึกกันครั้งนี้ก็แล้วแต่ถึงขั้นรบกันนี่ก็แล้วแต่เนี่ยแต่สุดท้ายมันก็จบอยู่ที่ ที่ไหนก็ที่โต๊ะเจรจาอยู่ดี ยังไงมันก็จบอยู่ตรงนั้นแต่โอกาสของประเทศไทยมันจะสูญเสียไงมึงไม่เข้าใจหรือไง ก็มองแต่แบบนี้ไงมองแต่แบบโง่ๆไง ไม่ได้คิดถึงผลทางอื่นถ้าเราปิดการเจรจาปิดการรบได้เร็วเท่าไหร่นักท่องเที่ยวก็เข้ามาถูกไหม วันนี้ข่าวประเทศไทยกับกัมพูชาแพร่ไปทั่วโลก แพร่ไปทั่วโลกก็เกิดบรรยากาศความเสียหายทั้งสองประเทศเหมือนกันกัมพูชาก็เสียหายไทยก็เสียหาย นักท่องเที่ยวก็ไม่กล้าเข้ามานักลงทุนก็ไม่กล้าเข้ามาจะทำอะไรก็ต้องรอให้เสร็จศึกก่อนถูกไหมครับอันนี้มันเป็นหน้าเสือคุณคุณก็บอกโอ๊ยกูเป็นทหารไงเรื่องนี้เรื่องสำคัญไงแต่คุณเคยคิดไหมว่าประชาชนจะแดกจะจะยัดหาอะไร เคยคิดไหมกูจะรบอย่างเดียวกูจะหน้ามืดตามัวกูไม่สนแม่งจะเป็นยังไงช่างหัวแม่งประชาชนจะอดอยากปากแห้งก็ช่างแม่งอะอย่างนั้นเหรอ ก็คิดแบบไอ้พวกสิ้นคิดไง วันนี้ถ้าถามว่าเราไม่มีรัฐบาลที่มีคุณภาพมีศักยภาพในการหาเงินเข้าประเทศมีคุณภาพขนาดนี้กองทัพจะมีเงินมาซื้อยุทโธปกรณ์เหรอ หรือว่ากองทัพทำเองได้ผลิตเองได้หาเงินเองได้อย่างนั้นเหรอ คิดดูให้ดีใช้สมองใช้สติปัญญาอย่าเอาความโง่มาโชว์ เราคบกับจีนมีประโยชน์ จริงๆถามว่าอเมริกาต้องยอมไหมต้องยอมสิ อเมริกาจะได้ประโยชน์อะไรนอกจากการตั้งฐานทัพ อเมริกามีแต่เสียประโยชน์ให้ประเทศกัมพูชานะถูกไหมในการเช่าในการธุรกิจอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องคิดนะ อย่างน้อยกัมพูชาไม่สามารถผลิตสินค้าเองได้นะ เครื่องอุปโภคบริโภคมาจากไหนจากไทยทั้งนั้นครับเขาจะสั่งจากอื่นไหม ในเมื่อคนของเขาต้องการบริโภคและเขาเคยชินกับการบริโภคของไทยมาตั้งนานแล้วเนี่ย วันนี้เขาข้ามไปซื้อฝั่งลาวนะ ข้ามไปซื้อสินค้าไทยจากฝั่งลาวนะ คุณเห็นไหม แค่นี้ยังคิดไม่ออกอีกเหรอ เพราะคุณมัวแต่หน้ามืดตามัวอยู่กับสงครามสงครามไงคิดแต่แบบโง่ๆคิดแต่ในมุมมองของตัวเองนะจำไว้นะพลเอก รังสีคิดให้มันรอบคอบคิดให้มันหลายด้านอย่าเอาปัญญาของตัวเองอายุก็มากแล้วอายุห้าสิบหกสิบแล้ว อย่าเอาปัญญาของตัวเองมาตัดสินกับเรื่องง่ายๆแบบนี้ รัฐบาลทำหน้าที่ในการบริหารประเทศความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องการรบการศึกเป็นหน้าที่ของทหารเขาก็แบ่งแยกกันอย่างชัดเจนละ ทำไมรัฐบาลถึงมอบอำนาจให้กองทัพประกาศกฎอัยการศึกล่ะ ถ้าเขารู้เห็นเป็นใจกับฮุนเซนเขาก็เอามาไว้กับเขาไม่ดีกว่าเหรอแล้วเขาจะเรื่องอะไรจะให้อำนาจของกองทัพล่ะมติคณะรัฐมนตรีก็ให้อำนาจของกองทัพ ในการดำเนินการในการประกาศกฎอัยการศึก กองทัพก็ดำเนินการไป ก็เหมือนไอ้จตุพรพรหมพันธ์ ยังไงหน้าดำคำเครียดโอ้รัฐบาลนี้ขายชาติทำให้เราเสียปราสาทตา ตาควายไปอย่างโน้นอย่างนี้อะไรสารพัดสารเพแล้วมันได้อะไรอ่ะ จะให้ทหารลุยเข้าไปเพื่อให้ทหารเสียชีวิตเหรอครับทุ่นระเบิดเต็มไปหมดจะต้องยอมพลีชีพเสียชีวิตเข้าไปเพื่อที่จะยึดปราสาทให้ความสะใจกับพวกมึงอย่างนั้นเหรอ ก็ต้องรักษาชีวิตคนไว้กับระเบิดเต็มไปหมดแม่งไอ้ใครปัญญาอ่อนจากไหนจะเข้าไปวะกูถามมึงหน่อยมึงเข้าไปไหมล่ะรังสีมึงเข้าไปไหมล่ะ มึงกล้าเดินเดี่ยวเข้าไปไหมล่ะครับทุ่นระเบิดเต็มไปหมดอ่ะ หรือไอ้จตุพรพรหมพันธ์มึงกล้าเข้าไปหรือเปล่า เนี่ยคือเรื่องที่แม่งไม่ต้องมีอะไรเหี้ยอะไรซับซ้อนเลยนะ แค่มึงมองออกกับมึงมองภาพรวมของประเทศให้เป็นเนี่ยใช้ปัญญาอายุแม่งก็เยอะแล้วผ่านโลกผ่านหนาวมาเยอะมึงควรที่จะพิจารณาให้เป็น ถามว่าถ้าเกิดศึกยืดยืดเยื้อขึ้นมานักท่องเที่ยวไม่เข้ามารายได้รัฐบาลลดลงก็โดนด่าอีกถูกไหมว่าไอ้รัฐบาลมึงทำให้เศรษฐกิจแย่ทั้งทั้งที่ช่วงไฮทั้งช่วง high season เราจะได้เงินมหาศาลนะครับนับหลายแสนล้านจากนักท่องเที่ยวเราก็ต้องรีบจบให้เร็วสิ ถ้าเราจบไม่เร็วมันจะเกิดปัญหาเพราะรายได้หลักเรามาจากการท่องเที่ยว ไม่ใช่อย่างอื่น การส่งออกประกอบแต่การท่องเที่ยวนี่เราได้เงินมาฟรีๆไม่ต้องลงทุนอะไรมากมึงคิดไม่เป็นไง เพราะมึงคิดแต่เรื่องจะลบไงคิดแต่เรื่องคนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีแล้วตัวมึงดีไง แต่มึงไม่คิดว่าเวลาเขาหาเงินเข้าประเทศแม่งยากขนาดไหน ต้องไปเจรจานู่นนั่นนี่ต้องไปต่อรองสารพัดสารเพมึงก็เห่าได้ไงเพราะมึงไม่ได้เป็นคนเจรจา มึงก็มีหน้าที่เห่าเหมือนไอ้จตุพรนั่นแหละ ก็นี่ไงนี่ไงโชว์ความโง่ไง แค่ประโยชน์จากจีนกับไทยมึงยังไม่รู้เลย อเมริกานะ บอกตรงๆอเมริกาแม่งก็เหลี่ยมอ่ะตอนแรกมาสนับสนุนไทยอ่าเดี๋ยวพลิกไปอยู่กัมพูชาเพราะไทยไม่ให้สถานที่มันไงมึงยังจะไปคบกับไอ้คนอย่างนี้อีกเหรอ อเมริกาเป็นคนประกาศเอง ว่ากัมพูชาคืออาชญากรคือแหล่งรวบรวมอาชญากรทางไซเบอร์จากการหลอกลวงทั้งสิ้นอยู่ที่นั่นหมด มูลค่านะครับการฟอกเงินไม่ต่ำกว่าแปดแสนล้านอเมริกาเป็นคนแถลง ส่งทีมงานมาประสานงานกับไทยชัดเจนนะครับเราก็มีข้ออ้างของเราไง อย่างน้อยข้อมูลจากสหประชาชาติเอ่ยข้อมูลจากอเมริกาเอ่ยชัดเจนทำให้เรามีนะครับความชอบธรรมในการจัดการถูกไหม แต่โดยการศึก เพื่อไม่ให้ละเมิดกติกาสากลเราก็ทำแนวตามชายแดนเราไม่สามารถ ส่งเครื่องบินบินล้ำน่านฟ้าเข้าไปบอมที่พนมเปญได้ เพราะมันเป็นเขตพลเรือน แล้วสภาพจะเป็นยังไงเคยคิดไหม รังสีคือ การที่คุณเป็นทหารหรือคุณเป็นระดับนายพลเนี่ยแม่งจับฉลากมาหรือเปล่าผมไม่รู้นะ หรือคุณเป็นแบบปรีชาจันโอชาหรือเปล่าวะ น้องประยุทธ์จันโอชาที่แม่งเหมือนจับฉลากมาพี่หนุนเอาอะ ขึ้นมาเป็นนายพลแม่งยังพูดจาภาษาไม่รู้เรื่องเลย ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวหาเหี้ยอะไรสักอย่างเลย แม่งก็เป็นทหารตีกอล์ฟมึงเป็นทหารตีกอล์ฟหรือเปล่าเนี่ยรังสี ถามจริง มึงไปตีกอล์ฟหรือเปล่า เออให้มันรู้บ้างสิว่าวันเนี้ยควรยังไงแล้วมันจะต้องคิดยังไงทำความเข้าใจยังไงประชาชนคนไทยอดอยากปากแห้งทำยังไงคุณมีหน้าที่ป้องกันคุณก็หน้าที่ป้องกันไปสิครับทหารหน้าที่ของคุณมันเป็นหน้าที่ของคุณอยู่แล้ว เรื่องของการป้องกันชาติ จากอริราชศัตรูทั้งหลายที่จะมาลุกรานเราถูกไหมหรือภัยต่างๆที่จะเข้ามาคุณก็ปกป้องไปนั่นเป็นหน้าที่ของคุณอย่างถูกต้อง แต่ไม่ใช่หน้าที่ให้คุณมาวุ่นวายกับการบริหารประเทศชาติคุณจะเอาศักยภาพอะไรสองตัวอย่างที่ผ่านมารัฐประหารสองครั้งมึงยังไม่สำเนียกอีกเหรอ องค์กรอิสระหัวสว เขากระโดงเป็นยังไงในยุคประยุทธ์จันทร์โอชาไงแม่งสมรู้ร่วมคิดหาแดกร่วมกันหมดมึงไม่ได้ทำเพื่อชาติแต่มึงมาทำเพื่อผลประโยชน์ของพวกมึงเองไอ้ควาย